สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปตามหากล่องทองนะครับ จะมีทั้งหมด สาม กล่องนะครับในเมือง Mondstadt นี้นะ จุดแรกนะครับจะอยู่ตรงที่ teleport ตรงนี้เลยนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยครับกล่องทองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะ เพียงแต่ว่าผมเก็บไปแล้วนะครับ มันเลยหายไปแล้วนะ แต่ว่ามีแน่นอนครับ ลองมาหากันได้นะครับผม ส่วนกล่องที่สองนะครับ จะอยู่บริเวณบนหลังคาโบสถ์นะครับผม ตรงนี้นะ เดี๋ยวผม mark ไว้ให้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันเลยนะ ด้านบนหลังคาของโบสถ์นะครับ ครับผมตอนนี้ผมปีนขึ้นมาใกล้ถึงแล้วนะ จะเห็นได้ว่ามีกล่องทองหนึ่งกล่องนะครับ อยู่ตรงนั้นนะ ด้านหน้าผมนะครับ โอเคนะครับผม ส่วนจุดที่สามนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ทุกคนเห็นด้านหน้าผมไหม มีแสงสีทองทองระยิบระยับอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดพิกัดให้ดูนะ นี่ครับ อยู่ตรงที่ผมยืนอยู่เลยนะครับ ส่วนวิธีเอานะครับผม ให้เรากระโดดนะ เดินผ่านไม่ได้นะครับ ต้องกระโดดด้วยนะ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะสุดทางของมันนะ แล้วมันก็จะได้กล่องมานะครับ ครับผมพอสุดทางแล้วก็จะมีกล่องปรากฏมาหนึ่งกล่องนะ ก็เปิดกล่องได้เลยนะครับ ก็มี artifact นะครับ สี่ดาวอยู่หนึ่งชิ้นนะครับผม ครับผม โอเคนะครับ สำหรับวิธีการตามหากล่องทองทั้งสามกล่องนะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ